Biospeed Future ใส่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยนะฮะ บอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เป็น Racing Flat แท้ๆเลยนะ ที่แบบพื้นบางนะครับ ทรงรองเท้าเรียวแคบใส่ยาก บอก <laughs> ใส่ยาก คือต้องพยายามใส่อะ มีความตั้งใจในการใส่นิดนึง ใส่แล้วพอมัดเชือกปุ๊บเนี่ยก็จะกระชับติดเท้าดีนะครับ วิ่งแล้วไม่มีปัญหาเรื่องส้นหลุดนะครับ ยืนได้เต็มเต็มเท้าไหมยืนได้เต็ม แต่บริเวณอุ้งเท้าก็จะรู้สึกดันขึ้นมาเล็กน้อย เพราะว่าทรงรองเท้ามันแคบ โดยเฉพาะตรงอุ้งเท้าเนี่ยจะแคบมากนะครับ ถ้าเทียบกับ รองเท้าพวก Daily Trainer อื่นๆแล้วเนี่ยจะชัดเจนนะครับ โอเค แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ตอนที่ใส่เข้าคู่นี้เข้าไปเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนใส่รองเท้าที่เป็น Zero Drop ประมาณนั้นเลยนะ เพราะว่าพื้นของ รองเท้านะครับ โดยเฉพาะส้นเท้าเนี่ย ปกติเราจะใส่แบบ drop แปด drop หก อะไรเงี้ย มันจะรู้สึกสูงขึ้นมาหน่อยใช่ไหม คู่นี้ drop สี่ แต่เขาไม่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาดีไซน์ยังไงนะ เขาดีไซน์ให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนเราใส่ Zero Drop ไปเลยอะ คือส้นเท้ามัน รู้สึก กดต่ำกว่าหน้าเท้ามากครับ ทั้งๆที่ในสเปคบอกว่าส้นเท้าจะสูง สิบเก้า หน้าเท้าสูง สิบห้า drop ที่สี่นะ แต่ผมรู้สึกว่าเราใส่คู่นี้เราส้นเท้าเรากดต่ำกว่าหน้าเท้าและหน้าเท้าเราถูกยกขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆคนไหนที่ใส่คู่นี้แล้ว มีความคิดเห็นเหมือนผมไหมก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วย รู้สึกเหมือนกันไหมนะ คอมเมนต์บอกกันมานะครับ อันเนี้ยที่ รู้สึกแปลกๆสำหรับคู่นี้นะครับ สำหรับตัวโฟมนะครับ โฟม ซี คิว ที Extreme นะครับ แล้วก็ character ของมันเนี่ย ความชัดเจนจากรองเท้าคู่นี้ที่เราจะได้รับเลยนะ นั่นก็คือ ground contact เพื่อนๆจะได้สัมผัสถึงความกระด้างของพื้น คอนกรีตที่เราวิ่งเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ชัดเจนมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น Racing Flat ที่เป็น Racing Flat อะที่มันเคยมีในอดีตแล้วก็หายไป ตอนนี้ สามหกหนึ่ง ที่เขากลับมาทำแล้ว ทำจริงจังด้วยนะ ออกมารุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย โอ้โห จัดเต็มมากเลย ยิ่งคู่นี้ Future นี่ยิ่งชัดเจนเลยนะครับ drop ต่ำ พื้นต่ำนะ แทบจะเป็น barefoot อยู่แล้ว แล้วจะแถมใส่คาร์บอนเข้าไปอีกนะครับ ตอบสนองดีมาก แต่เพื่อนๆต้องใช้แรงเยอะ ต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะพอสมควรทีเดียวในการที่จะใส่คู่นี้แล้วก็ควบวิ่งมัน แต่ถ้าเกิดใครที่กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วนะครับ ฝึกซ้อมมาอย่างดีแล้วใส่คู่นี้ผมว่าสนุกแน่นอน โดยเฉพาะเวลาที่ลงคอร์ด interval training เนี่ยนะครับ โอ้โห ตอบสนองดี แล้วก็ น้ำหนักที่เบา น่าจะช่วยให้เพื่อนๆสนุกกับการลง interval training ได้ ลงคอร์ดได้อย่างเมามันแน่นอน ถ้าไม่เหนื่อยตายไปซะก่อนนะ โอเค ก็นี่เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ กับรองเท้าคู่นี้ สามหกหนึ่ง Biospeed Future นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาก็แล้วกันนะครับ ทีนี้มาเทียบกันบ้างนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วสองคู่นี้ต่างกันยังไงนะครับ ระหว่าง BioSpeed สาม Pro นะครับ กับ BioSpeed Future นะครับ อ่ะ สเปคกันก่อนแล้วกันนะครับ สเปคเนี่ย เอ่อ ถ้าตัวโฟมนะครับ โฟมของ BioSpeed สาม Pro เนี่ยจะใช้ ซี คิว ที Frame นะครับ ซึ่งจะอยู่ในรุ่นเฟรมสามด้วยนะ จะใช้เฟรมนะครับ ส่วนของ Future เนี่ยจะใช้ ซี คิว ที Extreme ครับ โฟมต่างกันนะ แต่และความสูงของโฟมก็จะต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นชัดเลยนะว่าโฟมความสูงต่างกันนะ ของ BioSpeed Future เนี่ย โฟมส้นเท้าสูง สิบเก้า หน้าเท้าสูง สิบห้า นะครับ ส่วนของ BioSpeed สาม Pro ส้นเท้าสูง ยี่สิบสี่ หน้าเท้าสูง สิบแปด นะครับ drop หก drop สี่ drop หก drop สี่ นะครับ ก็ถือว่าทั้งสองคู่เนี่ย โฟมไม่สูงนะ โฟมต่ำทั้งคู่เลยนะครับ เป็นรองเท้า Racing Flat แท้ๆกันมาทั้งคู่เลยนะ แต่ตัว Future เนี่ยจะชัดเจนหน่อย เพราะมันต่ำมาก มาต่อกันที่น้ำหนักนะครับ น้ำหนักทั้งสองคู่นี้เป็นอย่างไร เออจริงๆน้ำหนักนี่ไม่ต่างกันเยอะเลยนะ คู่นี้ <coughs> BioSpeed สาม Pro เนี่ย สองร้อย กรัมนะครับ ส่วน BioSpeed Future เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ต่างกันน้อยมาก ต่างกันนิดเดียวเอง ไม่ต่างกันเยอะเลยนะครับ แผ่นคาร์บอนมีไหมอ่า แผ่นคาร์บอนไม่มี เป็นแผ่นไนลอนนะครับ BioSpeed สาม Pro เป็นแผ่นไนลอน นี่ ส่วนของ BioSpeed Future เป็นแผ่นคาร์บอน อันนี้ต่างกันแล้วนะครับ ส่วน outsole ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็จะทอนบริเวณตรงกลางรองเท้าก็จะไม่มี outsole แต่หน้าเท้ามี แล้วก็ส้นเท้าก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ โอเค นี่ หน้าผ้าโปร่งโล่งทั้งคู่เลย ใส่นิ้วมือเข้าไปดูดิ พยายามใส่นิ้วมือเข้าไปอีกแล้ว หน้าผ้าเห็นนะ เห็นนิ้วไหมผมไหมนะครับ โอเคนะครับ นี่ หน้าผ้า ก็โปร่งโล่งนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าจะให้แนะนำว่าสองคู่นี้นะครับ เหมาะกับใครบ้างนะครับ คือถ้าเป็นถ้าเพื่อนๆอยากได้รองเท้าซ้อม Tempo Interval Training นะครับ แต่ยังไม่ได้แข็งแรงมากเนี่ย ผมจะแนะนำคู่นี้ เพราะน้ำหนักต่างกันไม่เยอะ ส่วนใครที่แบบเอาให้สุดไปให้สุดทางเลยนะ ก็ต้องเป็น BioSpeed Future เนี่ยอันนี้คู่นี้สุดทางเลย พื้นบางด้วยนะครับ มีแผ่นคาร์บอนอยู่ข้างในด้วย แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย แต่ถ้าเกิดยังไม่แข็งแรงอยากได้การ support ที่ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ต้องเป็นคู่นี้แหละ BioSpeed สาม Pro นะครับ ราคาก็มันราคาผมหาแน่ๆไม่ได้ มันก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทอ่ะ เออ มันอยู่ที่โค้ดส่วนลดแต่ละช่วงอ่ะนะครับ แต่ผมว่าเพื่อนๆจะหาได้ประมาณสัก สองพัน กว่าบาท แถวๆนี้แหละ และสองคู่นี้จะต่างกันเล็กน้อยประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเลือกคู่ไหน อ่ะ ทั้งหมดคือความคิดเห็นของผมกับคู่นี้ครับ Biospeed Future จาก สามหกหนึ่ง ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาก็แล้วกันนะครับผม และที่สำคัญก็คือไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ วันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ